พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปลานหน้าอาคารที่ทำการกรมศุลกากรเขตคลองเตย ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งกรมศุลกากรจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปี วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมทั้งพิจารณาแล้วว่ายังไม่มีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐานบริเวณกรมศุลกากรและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งกรมศุลกากรเป็นหน่วยงานที่ถือกำเนิดตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีหน้าที่จัดเก็บภาษีอากรขาเข้าขาออก เพื่อเป็นรายได้แผ่นดิน นำพาประเทศสู่ความเจริญรุ่งเรือง ทัดเทียมอารยประเทศจวบจนปัจจุบัน พระบรมราชานุสาวรีย์ก่อสร้างแล้วเสร็จเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้เสด็จขึ้นลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระสุราย ทรงเจิมแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ จากนั้นทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ ซึ่งมีขนาดหนึ่งเท่าครึ่งพระองค์จริงพระราชอิริยาบถประทับพระราชอาสน์ พระหัตถ์ทั้งสองวางบนพระเพลา ทรงพระแสงกระบี่ ฉลองพระองค์จอมทัพ ทรงพระภูษาโจง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารหนึ่ง ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกรมศุลกากร สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยพระบารมีเกิดภาษีศุลกากรไทยแสดงประวัติความเป็นมาและพัฒนาการของกรมศุลกากรในสมัยต่างๆ ได้แก่กรุงสุโขทัย มีการกล่าวถึงจะกอบ หรือการจัดเก็บภาษีจากสัตว์และสิ่งของที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศ กรุงศรีอยุธยา มีการตั้งพระคลังสินค้าเมื่อปี สองพันห้าสิบสี่ กรุงรัตนโกสินทร์ สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาเจษฎาราชเจ้า ทรงแก้ไขวิธีเก็บภาษีอากรเป็นระบบเจ้าภาษีนายอากร และสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งหอรัศดาพิพัฒน์ขึ้นในพระบรมมหาราชวัง ทำหน้าที่รวบรวมรายได้ รวมถึงวางระเบียบการรับส่ง การเบิกจ่ายเงินงบประมาณแผ่นดิน นอกจากนี้ยังจัดแสดงอุปกรณ์เครื่องมือสมัยโบราณที่ใช้ในกรมศุลกากร ประกอบด้วยเครื่องชั่งตราชู ตาชั่ง กำปั่นใส่เงินสมัยโบราณ และเครื่องออกเลขที่ใบขน